โอเคครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่บอสนะครับใน map Black Clover Grimshot นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาสอนการตั้งค่า Auto Keyboard นะครับ ให้ฟาร์มเลเวลด้วยนะครับ ให้ฟาร์มเลเวลด้วย ให้ฟาร์ม Agility ด้วย ให้ฟาร์ม mana ด้วยนะครับ แต่วันนี้พี่จะสอนแบบรวบรัดเลยนะครับ ก็คือจะไม่อธิบายเยอะ แต่บอกไปเลยว่าตั้งปุ่มไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตใช้เป็นรูปแบบนี้แล้วกันนะครับ เพื่อที่คลิปจะได้ไม่ยาวนะ ก็อย่างนี้นะครับ ให้น้องๆเปิดหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมานะครับ ตั้งให้มันคลิกนะครับ ตั้งไว้ที่ ยี่สิบ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ keystroke ให้กด หนึ่ง นะครับ ยี่สิบ เอ็ม เอส แล้วก็ keystroke ให้กด E ยี่สิบ เอ็ม เอส เหมือนกันนะครับ แล้วก็ก๊อปทั้งหมดเลยนะครับ เอามาวางต่อ และเปลี่ยนอันนี้เป็นเลขสอง ก็เดี๋ยวพี่จะอธิบายนิดนึงแล้วกัน เพื่อความไม่งงนะครับ คลิกคือการต่อยธรรมดานะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ เลขหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันเปิด Martial Art ขึ้นมานะครับ กด E เพื่อที่จะให้มันใช้ skill E นะครับ เลขสองนะครับ เพื่อที่จะให้มันเปิดกิมบัวกิมมัวขึ้นมาก็คือใช้เวทนะครับ แล้วก็กด E อีก นี่นะครับ เพื่อที่จะใช้เวทมนต์ ก็มันจะได้ขึ้นทั้งสองอันนะครับ เมื่อพี่กดทำงานนะครับ ก็อย่าลืมไปปรับตรงนี้นะ ปรับเวลากันด้วยนะครับ ตั้ง auto Shift เอฟ หนึ่ง เริ่มได้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือมันจะใช้ทั้งทั้งคู่เลย แต่มันจะใช้ไวมากนะครับ แทบจะพร้อมกันเลยแหละ พอมัน cooldown เสร็จนะเห็นไหมครับ ถ้าน้องๆเลเวลเยอะขึ้น แล้วอยากให้มันไวขึ้นนะครับ ให้ก๊อปทั้งหมดลงมานะครับ วางลงไป แล้วเปลี่ยนอันเนี้ย เปลี่ยนการกดใช้ skill เป็น R ก็ได้นะครับ เป็น R อย่างนี้เลยนะครับ เมื่อพี่กดใช้นี่นะครับ ก็คือมันจะใช้ทั้งสอง skill ก็คือมันก็จะได้ไวขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็หรือไม่น้องๆตั้งไว้แบบนี้เลยก็ได้ ตั้งไว้สองเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดยาวๆนะครับ พอ stamina กับ mana มันเยอะขึ้น มันก็จะสามารถใช้ skill สองได้เองนะครับ แล้วมันก็จะเด้งไวขึ้นนะครับ ก็คือเวลาพี่ตั้ง เอ เอฟ เค พี่ก็ตั้งไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็การคลิกธรรมดานะครับทำให้มันได้เลเวลด้วย การจะ เอ เอฟ เค ตรงไหนก็ไปหาที่แอบดีๆนะครับ ไปหาที่แอบดีๆ ระวังคนเขามาฆ่าเรานะครับ เพราะว่าเกมนี้คนจ้องฆ่าคน เอ เอฟ เค มีอยู่ถมไปเลยนะครับสำหรับ Roblox ก็สำหรับคลิปนี้จะมาอธิบายสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย